เกษตรความเร็วสูง
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง
ประเทศที่นิยมกินเนื้อม้าและมีโรงเชือดม้าคือเวียดนาม อุ๊บหมาก็กินม้าก็ยังกินอีก ว่ากันว่าการขี่ม้าช่วยแก้สมาธิสั้นได้จริงหรือไม่โปรดไปทดสอบกันเองแต่ที่แน่ๆเวลาบ่ายๆเย็นๆเราจะเห็นเด็กอายุ6 ขวบ7 ขวบกระทั่งถึงวัยรุ่นไปเช่าม้าแกลบหรือม้าไทยจากคอกม้าแถบนั้นมาขี่เล่นกันริมบึงหนองหานของจังหวัดสกลนคร
ขี่เวลาว่างมันสนุกครับ
การขี่ม้ามันเกิดความรู้สึกอะไร
สนุกแล้วก็ได้กำลังนะครับ
เจ้าของคอกกล้าสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ม้าราคาตัวละเกินล้านบาทเข้ามาผสมพันธุ์ทั้งเพื่อขายลูกสร้างสายพันธุ์ที่ดีและผสมกับม้าแกลบของไทยคอกนี้จึงมีม้าไม่ต่ำกว่า5 สายพันธุ์
เห็นวิถีของม้านะครับ
ครับ
ก็ห่างหายไปจากสังคมไทยมานานเอาเรื่องม้านะครับมาปรับปรุงมารื้อฟื้นก็น่าจะดี
สายพันธุ์อึดจากอเมริกาของเดิมคือพวกอินเดียแดงและม้าตีนต้นจากอาระเบียนแถบทะเลทราย
ในปี 58 เนี่ยนะครับอีสานตอนบนห่างจากชายแดนประมาณ 70 ถึง 80 กิโลนะครับเป็นประตูมาจากทางเวียดนามทางจีนทางลาวจังหวัดสกลนครถือว่าเป็นฮับอีกฮับหนึ่งนะครับผมมองถึงว่าอยากจะให้ต่างชาติหรือว่าเพื่อนบ้านเราได้มาสัมผัสอยากจะให้จังหวัดได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งซึ่งจะมีการขี่ม้า
นี่เจอแล้วพวกหน้าม้า สรุปตุ๊บตับได้ว่าม้าเป็นทั้งสัตว์กีฬาสัตว์เลี้ยงเป็นอาชีพช่วยบรรเทาโรคสร้างความรักที่สวยงามแต่โปรดจำไว้นิดว่าเราบังคับม้าได้หมดยกเว้นอย่าให้ม้าตัวเมียเดินผ่านม้ามันจะไม่ยอมทำงานมันจะดิ้นไปหาตัวเมียท่าเดียวเลยเด้อ <laughs> ซีบอกให้ ป่วนไปหมดแล้วครับตอนนี้ ม้าตัวเดียวม้าตัวเมียตัวเดียวนะครับให้ทำให้ตัวผู้ป่วนไปหมดเป็นไง <laughs> ม้าเป็นสัตว์ที่มีชีวิตจิตใจแต่เราจะเลี้ยงเขาอย่างไรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอันนี้ใช่แน่ เกษตรโลกเกษตรเรา
Yes. No.
โอเค thank you มาเมืองสกลพี่น้องทุกคนแล้วกูรู้ไว้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีฟาร์มมายาวอย่างสง่ายาวยิ่งยิ่งดีช่วยแก้สมาธิสั้นลูกหลานของท่านจะลองมาขี่ขี่กับขี่กับเขาทีเชิญมาขี่มาที่สกลโอ้อาโอ